สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Smarty Arena นะคะ ทางช่อง YouTube Channel นะคะ มาพบกับสาระดีๆในการดูแลสุขภาพนะคะ กับพยาบาลอารีนานะคะ สวัสดีค่ะ น้องๆทุกคนนะคะ ก็สวัสดีกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยพี่อารีนาก็จะมาพูดถึงเรื่องการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ว่าในช่วงแพร่ระบาดเนี้ยเราจะต้องทำยังไงกันนะคะ เพราะว่าในการแพร่ระบาดรอบที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยน้องๆก็พอที่จะรับรู้ข่าวสารว่าโควิด สิบเก้า เนี่ย มีการแพร่กระจายเชื้อแบบไหนอย่างไร แล้วก็การป้องกันตัวอย่างไรนะคะ แต่ทุกคนก็ยังกลัวอยู่ดีค่ะ เพราะทุกคนรู้ว่าเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ย จะหนักมากนะคะ ถ้า ถ้าเกิดมีการติดเชื้อในคนที่มีสุขภาพร่างกายที่อ่อนแอนะคะ พูดง่ายๆก็คือระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอนั่นเองนะคะ ก็จะอยู่ในกลุ่มคนของที่เป็นโรคของระบบภูมิคุ้มกันหรือว่าสูงอายุนะคะ หรือว่ากลุ่มคนที่มีระบบภูมิคุ้มกันที่ไม่แข็งแรงนั่นเองนะคะ ก็มีหลายๆแบบนะคะ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้พี่อลินาจะมาพูดถึงระบบภูมิคุ้มกัน แล้วก็สิ่งที่เราจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเราเนี่ยแข็งแรงนะคะ เพื่อที่จะต่อสู้ในการ ผ่านพ้นในเรื่องของวิกฤตการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ถ้าเกิดเรามีการติดเชื้อขึ้นมาจริงๆแบบนี้ ร่างกายเราจะต้องมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราอยู่รอดนะคะ เพราะว่าไม่มีทรัพย์สมบัติไหนที่จะสำคัญเท่ากับสุขภาพร่างกายนะคะ ที่ต้องดูแลนะคะ ซึ่งมันเป็นสุขภาพร่างกายที่อยู่กับตัวเรานะคะ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญเราต้องรู้หลักในการดูแลนะคะ พี่อลินาก็จะพูดในคลิปวิดีโอนี้นะคะว่า ความสำคัญของระบบภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็ สิ่งที่เราต้องทำนะคะ อาหารที่เราต้องกินเราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ ก็มาฟังกันเลยจ้า ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ พี่อลินาก็จะพูดถึงเรื่อง ตามที่เขียนไว้ข้างหน้านี้เลยจ้า รับชมกันเลยนะจ้า สวัสดีค่ะน้องๆนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้พี่ก็ยังคุยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันนะคะ อันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาคุยในเรื่องของ คนที่มีระบบภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรงอยู่แล้วนะคะ ว่า คือคนกลุ่มใดนะคะ บางคนเนี่ยเกิดมาก็มีปัญหาเรื่องระบบภูมิคุ้มกันแต่แรกเลยนะคะก็จะมีคนกลุ่มใดบ้าง คือ คือคนกลุ่มนี้ต้องระวังในเรื่องของการติดเชื้อมากกว่าคนอื่นนะคะ โดยเฉพาะในช่วงแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้ ก็จะมีกลุ่มคนอย่างเช่น กลุ่มคนที่หนึ่งนะคะ ก็คือคนที่มีอาการพวกโรคแพ้หืดหอบนะคะ ระบบทางเดินหายใจนะคะ ซึ่งในคนกลุ่มนี้เนี่ยมีปัญหาทางด้านระบบภูมิคุ้มกันนะคะ จึงทำให้ร่างกายเนี่ยมีการรายงานนะคะ ถึงอาการแพ้ต่างๆ พอแพ้ปุ๊บร่างกายจะสร้าง action ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะไม่ให้สิ่งเหล่านั้นเข้าร่างกาย จึงเกิดอาการหืดหอบกระตุ้นให้หลอดลมเนี่ยมีการตีบและหอบนะคะ นั่นก็คือระบบภูมิคุ้มกันเขามีความเร็วมากกว่าคนปกตินะคะ จึงทำให้ร่างกายเขาหอบเพราะระบบภูมิคุ้มกันนั่นเองนะคะ ต่อไปในกลุ่มของคนที่กลุ่มคนที่สองนะคะ ก็คือกลุ่มคนของที่มีความบกพร่องของระบบภูมิคุ้มกันนะคะ บกพร่องนั่นก็หมายความว่ามีอะไรขาดตกบกพร่องไปนั่นเองนะคะ ก็ยกตัวอย่างง่ายๆกับคนที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี นะคะ ในคนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะบกพร่องเนื่องจากว่าเชื้อไวรัสเนี่ยเข้าไปกิน ซี ดี โฟร์ ซึ่ง ซี ดี โฟร์ เนี่ยก็เปรียบเหมือนกับทหารเอกนะคะ ที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าแม่กองทัพนะคะ ที่จะสั่งให้เม็ดเลือดขาวทำงานในการจับเชื้อโรคกินนะคะ แต่เชื้อไวรัสตัวนี้ก็เข้าไปกิน ซี ดี โฟร์ นั่นเองนะคะ จึงทำให้คนคนนั้นที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยจึงทำให้มีจึงทำให้ร่างกายเนี่ยไม่มีแม่ทัพในการสั่งเม็ดเลือดขาวในการทำงานนั่นเองนะคะ ก็ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยบกพร่องในการต่อสู้กับเขาเรียกว่าศัตรูที่เข้ามาในร่างกายนั่นเองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกลุ่มคนที่ เราเรียกว่าติดเชื้อ ภูมิแพ้ตัวเองนะคะ อย่างเช่นพวกโรคพุ่มพวงนะคะ ซึ่ง ในกลุ่มกลุ่มบุคคลที่สามเนี้ย ที่เรารู้จักกัน เอช แอล อี หรือว่าต่างๆนั่นเองนะคะ ในกลุ่มของคนพวกนี้คือระบบภูมิคุ้มกันเข้าใจผิดตัวเองนะคะ ว่า ของที่อยู่ในร่างกายเนี่ย เป็นสิ่งแปลกปลอมทั้งที่เป็นของในร่างกายอยู่แล้วนะคะ จึงทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเขาเนี่ยผิดปกติ รายงานว่าเส้นผมหรือว่าอะไรต่างๆในร่างกายเขาเนี่ยไม่ใช่ของเขา และเกิดการอักเสบขึ้นโดยอัตโนมัตินะคะ ซึ่งไม่ต้องไปรับข้างนอกมานะคะ แต่เป็นเอง คิดเองเอ่อระบบภูมิคุ้มกันคิดว่า เส้นผมไม่ใช่ของของเขาเองเขาก็หลุดร่วงหรือเนื้อเยื่อไม่ใช่ของเขาก็จะมีการอักเสบผุก่อนเป็นแผลนะคะ อันนี้คือความรุนแรงของในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันที่เป็นภูมิแพ้ตัวเองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกลุ่มสุดท้ายค่ะ ในกลุ่มของคนที่เป็นโรคข้อรูมาตอยด์นั่นเองนะคะ โรคข้อรูมาตอยด์เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มคนที่ มีการบกพร่องกับ ผิดความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันเกี่ยวกับเนื้อเยื่อต่างๆของข้อนะคะ ที่ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยไปทำลายเนื้อเยื่อหรือข้อต่างๆของเขาเองนะคะ ซึ่งร่างกายได้มีการรายงานที่ผิดปกตินะคะ ข้อรูมาตอยด์เป็นโรคเกี่ยวกับเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันนั่นเองนะคะ ฉะนั้นก็จะมีสี่ชนิดนะคะ ที่ต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะ ก็คือกลุ่มคนที่เป็นโรคหืดหอบนะคะ กลุ่มคนที่เป็นระบบภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะ กลุ่มคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับภูมิแพ้ตัวเองนะคะ กลุ่มคนที่เป็นโรคข้อรูมาตอยด์นะคะ ในสี่กลุ่มนี้นะคะ ก็คือกลุ่มคนที่มีความผิดปกติทางด้านระบบภูมิคุ้มกันกับตัวเองนั่นเองนะคะ พี่ลีนาก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะคะ ที่ฟังคลิปวิดีโอของพี่ลีนานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะ พี่ลีนายังมีอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่จะมาอธิบายให้น้องได้รับฟังเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ ก็พี่ลีนาก็ฝากกดติดตามนะคะ ทาง YouTube นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ให้เป็นรูปแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ย เเวลาที่พี่อารีนาอัปโหลดใหม่ๆเนี่ย ก็จะมีการแจ้งเตือนนะคะ ซึ่งในรายการของพี่อารีนาเนี่ย Smarty Arena Channel เนี่ย ก็ได้ไม่ได้มีแค่สุขภาพนะคะ ก็มีเรื่องอื่นๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของพี่อารีนา แล้วก็สิ่งที่พี่อารีนาจะถ่ายทอดทางด้านความรู้นะคะ ก็นอกจากความรู้ทางด้านสุขภาพแล้วก็จะมีในเรื่องของ Beauty นะคะ Traveling in Thailand Cooking ต่างๆที่อารีนาจะใส่ไปลองไปดูใน playlist นะคะ น้องๆก็จะได้เห็นนะคะ ว่าพี่อารีนาใส่อะไรลงไปนะคะ ก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะคะ ที่กดติดตามเป็นกำลังใจพี่อารีนาเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย